ผมไปดูข้อมูลของ Schroder มา Schroder เนี่ยมีการรวบรวมข้อมูลย้อนหลังไป ยี่สิบสอง ครั้ง ก่อนหน้านี้ที่ FED เนี่ยมีการประกาศกลับตัวนะกลับตัวมาเป็นลดดอกนะซึ่งมันเข้ากับธีมช่วงนี้เลยนะธีมช่วงนี้เนี่ยคาดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะลดดอกกันแล้วถูกปะทีนี้มีการรวบรวมสถิติครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจนะฮะมีการรวบสถิติว่า สิบสอง เดือนหลังจากที่ FED ลดดอกครั้งแรกนะสมมติว่าเดือนเดือนหน้าลดดอกป้งก็นับไปเลย สิบสอง เดือน performance ของตลาดเนี่ยในช่วง สิบสอง เดือนหลังจากการประกาศลดดอกครั้งแรกปั้งเนี่ยตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะเออยี่สิบสอง ครั้งโอ้โหย้อนไปไกลเลยนะหนึ่งเก้าสองเก้า นู่นเลยนะที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะผมเริ่มเลยแล้วกัน มันจะมีสินทรัพย์หลายตัวนะครับเอ่อ stock market นะฮะก็คือหุ้นสหรัฐ government bond นะครับ corporate bond แล้วก็ cash นะครับผมข้าม สาม ตัวหลังเลยนะ ผมดูแค่ stock market ก็พอนะฮะ stock market เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ cryptocurrency อยู่บ้างนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูที่ stock อาจจะใกล้เคียงสุดนะครับ เพราะ cryptocurrency เนี่ยถ้าย้อนไปไกลขนาดนั้นก็ยังไม่เกิดมานะฮะ ดูตลาดทุนดีกว่า จะเห็นได้เลยว่า ยี่สิบสอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยดูคอลัมน์แรกนะ สีเขียวคือบวกอ่าบวก สีแดงคือลบติดลบนะงั้น ยี่สิบสอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย สิบสอง เดือนหลังจากประกาศการลดดอกครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเขียวหมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแดงหมดนะถ้าเราดูภาพรวมเนี่ย average เนี่ยถือว่าติดบวกอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่าเฉลี่ยนะหมายความว่าคุณจะซื้อหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยซื้อเดือนที่มีการลดดอกโอกาสที่จะเฉลี่ยหลงจ้องบวกเนี่ยแล้วก็หุ้นก็ต้องดีด้วยนะไม่ใช่ซื้อหุ้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ fundamental ด้วยอันนี้มันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับภาพรวมของตลาดดีกว่ามันค่อนข้างติดบวกนะบวกไปที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วง สิบสอง เดือนแรกนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่มีปีที่ติดลบนะคุณเห็นไหมบางปีเนี่ยก็ติดลบ สามสิบสาม ติดลบ สี่สิบห้า ก็มีนะถ้าคุณเจอปีที่ติดลบ สี่สิบห้า คุณก็หนักนะฮะลบสิบ ลบสิบเก้านะแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บางปีเนี่ยก็มีบวกขึ้นไปถึง แปดสิบสอง ซึ่งแต่ละครั้งในการประกาศลดดอกเนี่ยบริบทมันก็แตกต่างกันนะครั้งนี้มีคริปโตด้วยนะจะไปประเมินกันทั้งหมดก็ไม่ได้นะแต่ผมเอามาให้ดูย้อนหลังก่อนนอกเหนือจากนี้ฮะดู สิบสอง เดือนย้อนหลังไม่พอขอดูแบบ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีด้วย หลังจากประกาศการลดดอกเนี่ย หนึ่ง ปีเป็นยังไง สาม ปีเป็นยังไง ห้า ปีเป็นยังไงนะฮะอ่ะดู หนึ่ง ปีก่อน หนึ่ง ปีเนี่ยอันนี้ข้อมูลนี้มีแค่ สิบแปด ครั้ง ข้อมูลเมื่อกี้มี ยี่สิบสอง ครั้งนะฮะน้อยหน่อย อันนี้เนี่ยเราจะแสดงให้เห็นว่า หนึ่ง ปีแรกเนี่ยมันจะมีความผันผวนเยอะนะครับแต่ถึงค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ตามอันนี้มันเฉลี่ยที่ สิบแปด ครั้งอะเนาะก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่เราสังเกตเห็นไหมครับว่าพอหลังจากประกาศลดดอกครั้งแรกเนี่ยสามปีให้หลังเป็นไงฮะแดงมันน้อยลงเห็นไหมสีแดงมันน้อยลงคอลัมน์ที่สองแดงมันน้อยลงแล้วถ้ายิ่งห้าปีย้อนหลังเนี่ยแดงมันยิ่งไม่มีเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นนะผมก็จะบอกว่าแบ่งออกเป็นระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นเนี่ยเอาสักปีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าใครเล่นอยู่ในตลาดทุนนะนี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการประกาศการลดดอกถูกไหมให้ประเมินเอาไว้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนแรกเนี่ยจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะซึ่งเราก็เตือนกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าช่วงนี้จะมีความผันผวนสูงแต่หลังจากการประกาศลดดอกครั้งแรกเนี่ยสิบสอง เดือนให้หลังเนี่ยผ่าน สิบสอง เดือนไปเนี่ย ความผันผวนจะน้อยลงและแนวโน้มมันจะติดบวกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การลดดอกเนี่ยมันจะเริ่มส่งผลในระยะยาวมากกว่าระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าให้ได้เปรียบจริงๆ มองยาวหน่อยนะเงินที่มันลงตรงนี้ควรจะต้องเกิน สาม ปี ห้า ปีเป็นต้นไป ถ้าเงินนั้นเป็นเงินที่ต้องรีบใช้อีก เจ็ดแปด เดือนข้างหน้า อีกปีหนึ่งข้างหน้า อันนี้ผมอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะว่าคุณเห็นไหมว่าปีหนึ่งมันมีความผันผวนเยอะ แต่ว่าถ้าคุณถือยาวไปได้เนี่ยนะ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยนะ ผมก็เชื่อว่าน่าจะเข้าสู่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ตลาดหุ้นด้วย มักจะติดบวกนะครับ ถ้า สามถึงห้า ปีเป็นต้นไปเนี่ยบวกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่คอลัมน์สุดท้ายด้วยว่า แต่ละครั้งที่มีการประกาศลดดอกเนี่ยในแต่ละปีนู้นมี recession ด้วยหรือเปล่าอ่าอันนี้คุณจะต้องประเมินสถานการณ์ด้วย ตามข้อมูลที่ระบุอยู่ในตารางเนี่ยมันบ่งบอกถึงทุกครั้งที่มีการกลับลำลดดอกแล้วมี recession ผลงานของตลาดจะไม่ค่อยดี แต่ถ้ากลับลำแล้วไม่มี recession ผลงานฝั่งของตลาดทุนมักจะดีกว่าอ่ะซึ่งมันก็ make sense แหละ มี recession ก็คงไม่ค่อยดี ไม่มี recession มันก็จะดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ งั้นทุกคนต้องจับตาสมการนี้ให้ดีนะฮะ เอาเป็นว่าระยะสั้นเนี่ยผันผวนระยะยาวเนี่ยดีนะฮะ ถ้าคุณหาจุดที่มันลงได้ถูกจุด เพราะช่วงนี้มันช่วงกลับตัว ช่วงที่คุณหาของถูกถูกไหมก่อนที่มันจะกลับไปเนี่ยสิบสอง เดือน สาม ปี ห้า ปีเนี่ยเทรนด์มันบอกแล้วค่อนข้างดี อ่ะ คุณดูกราฟนี้อีกกราฟหนึ่งก็ได้นะครับ Fed Return นะ forward return ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ได้ ย้อนหลังกลับไป เอส แอนด์ พี ห้าร้อย forward หนึ่ง ปีคุณเห็นไหม return นะน้อยหน่อยพอสามปีอ่ะขึ้นมาเยอะเลย ห้า ปีนี่เยอะมาก ๆ เลยนะ สีน้ำเงินเข้ม ๆ เนี่ย อันนี้คือ with recession แล้วไอ้สีฟ้าอ่อน ๆ เนี่ยคือ without recession เห็นไหมฮะ without recession ก็คือถ้ามันมี recession มันก็จะตอบแทนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ต่อให้มันไม่ดีนะ มีมี recession แล้วก็ตามนะ ถ้าคุณถือเลย สาม ห้า สามถึงห้า ปีไปมันโอ้โห แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์คุณเห็นไหมมันเยอะนะครับ แล้วก็ฝั่งของไม่มี recession นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยดู ห้า ปีเนี่ยซัดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมกำลังคิดว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตลาดทุนด้วยเนี่ย แล้วก็หลาย ๆ ตัวเนี่ยอาจจะเข้าสู่นี้ด้วยนะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ คนที่มองระยะยาวนะเอ่อ วี ไอ เอ่ออย่าให้ต้องบอกว่ารู้งี้นะฮะอืมรู้งี้ อันนี้มีแต่ข้อมูลล้วนๆนะ อันนี้เอา fact มาคุยกัน อันนี้ข้อมูลย้อนหลังหมด ไม่ใช่ว่า fake news แต่อย่างใดนะ อันนี้คือการรวบรวมข้อมูลย้อนหลัง ซึ่งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้แบบนี้หมดนะครับ แล้วทำไมครั้งนี้จะไม่เป็นแบบนี้นะ ทุกครั้งที่มีการกลับลำกลับดอกเนี่ย ภาพรวมตลาดทุนดีขึ้นเสมอ ถ้าคุณพูดถึงเทอม สาม ปีถึง ห้า ปีเป็นต้นไปนะครับ ส่วน หนึ่ง ปี อันนี้ตาดีได้ตาร้ายเสีย เพราะว่ามันเตี้ยเหลือเกินนะ หนึ่ง ปีเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าคุณลงจะได้นะ เพราะว่าบางทีคุณลงตัวไม่ดีมันมันนี่มันบวกน้อยไปหน่อยนะ บางทีคุณก็เจอตัวไม่ดีคุณก็อาจจะติดลบหรือคุณเทรดแล้วอาจจะเท่าทุนก็ได้นะเพราะฉะนั้นหนึ่งปีนี่ก็ใช้วิชาเทรดกันเองนะฮะผมมองเรื่องของการออมแล้วกันก็หาสินทรัพย์แล้วก็ออมกันดีๆนะเพื่อนๆนะวันนี้เอาข้อมูลมาให้ดูกันแล้วว่าหลังจากเฟดปรับลดดอกครั้งแรกตลาดเป็นยังไงนะฮะทำไมเราถึงต้องติดตามเฟดกันอยู่เรื่อยๆน่าเบื่อมากใช่ไหมนะฮะดูกราฟนี้แล้วหวังว่าจะมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็จะไม่รู้สึกเบื่อนะรู้สึกว่าเฮ้ย จริงว่ะนะฮะอีกสามปีอีกห้าปีเองวางแผนการเงินให้ดีเงินที่มันนอนอยู่นิ่งๆเราไม่ได้ใช้นะฮะอยู่ในธนาคารเนี่ยก็ค่อยๆทำนะฮะพามาดู actual start กันหน่อยนะฮะอันนี้เจาะไปที่หนึ่งปีนะหนึ่งปีตรงนี้นะฮะที่ที่บอกว่าผันผวนเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปดูช่วงสักสิบกว่าครั้งที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนของปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม ที่มีการปรับลดดอกอันนี้ติดลบอย่างเดียว อันนี้บวกบวกลบลบอันนี้บวกอย่างเดียวลบอย่างเดียวงั้น สิบกว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันบ่งบอกให้เห็นแล้วว่าเมื่อเมื่อไรก็ตามที่เฟดประกาศลดดอกปั๊บเนี่ยตลาดมั่วซั่วมากนะฮะผันผวนมากๆเลยงั้นนำมาสู่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนสุดท้ายนะครับก่อนจะเข้าข่าวต่อไปคือหลังจากนี้นะครับมีความเป็นไปได้ที่จะมีการย่อลงมาเพราะไม่มีความผันผวนนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นเงินที่มันไม่ได้ร้อนมากนะแล้วก็เรามองระยะยาวเนี่ยห้ามแพนิคขายเด็ดขาดเลยนะเวลาย่อหนักๆเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณกำลังจะพลาดโอกาสระยะยาว สามถึงห้า ปีเทรนด์อย่างที่เราเห็นกันนะครับห้ามแพนิคขายเด็ดขาดแล้วก็อุ้ยถ้างั้นโอกาส buy the dip ก็ใช่แต่ว่าก็ห้าม all in ในการ buy เด็ดขาดนะครับงั้น จง ดี ซี เอ อย่างมีระเบียบวินัยนะครับค่อยๆเข้าอย่างอย่างมีระบบนะครับทุกๆตัวที่คุณอยากจะเข้าเนี่ยแหละหลังจากนี้ผมว่า ใกล้จุดแล้วนะครับถ้าเฟดมีการประกาศลดดอกเดือนหน้าจริงๆนะก็อยากจะสัญญาณเห็นไหมฮะเนี่ยสิบ สิบสองเดือนย้อนหลังเนี่ยคุณก็จัดไปแล้วกันยังมีเวลาสิบสองเดือนให้คุณทำอะไรอีกพอสมควรก่อนที่ระยะยาวประมาณ สามถึงห้า ปีก็ น่าจะออกดอกออกผลให้กับทุกคนนะผมมีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะอีกห้าปีเจอกันจะได้ไม่ต้องบอกว่า ขอบคุณมากเลยวันนั้นที่เตือนอะไรแบบเนี้ยนะอยากได้ยินแบบนี้มากกว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะหวังว่าจะอยู่ด้วยกันได้ยาวๆนะครับนะก็ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนทุกครั้งที่คุณซื้อก็เป็นมือคุณเองกดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพลาดขึ้นมาห้ามมาบ่นกันนะเว้ย <chuckles>